โอ้ยสวยจังเลย คือตอนเลือกในรูปรู้สึกว่าอยากได้แบบนี้นะ ต้องแบบนี้เป๊ะๆเลยก็ได้มาแบบนี้แหละค่ะ สีตาฟ้าอ่อนนะคะ สวยๆ แล้วก็เพเยอะปากนิดๆ เห็นฟันกระต่ายอะ่ะ เดี๋ยวแม่ให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อตุ๊กตาให้แม่ดีกว่านะคะ ตอนนี้เรียกเป็นน้องเบอร์หนึ่งกับน้องเบอร์สองก่อน น้องคนนี้ชื่ออะไรดีคะทุกคน ทุกคนคะวันนี้นะคะ แม่มีพัสดุส่งตรงมาถึงแม่นะเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลย ก็เลยจะมาเปิดพร้อมทุกคนนะคะนี่ตื่นเต้นมาก ยังไม่ได้แกะออกมาดูเลยแล้วคิดว่าทุกคนต้องชอบแน่นอน นี่ทางไหนทางหัวทางไหนเท้าเนี่ยซึ่งนี่คือตุ๊กตา BJD ตัวใหม่ของแม่สองตัว ตัวใหญ่มากนะคะ คือจากไซส์ที่แม่มีอยู่อะครั้งนี้มาใหญ่ที่สุดตั้งแต่แม่เคยมีมานะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ ตัวที่สองตื่นเต้นมากเลยอะขอบอกว่าสวยมากๆนะตุ๊กตา BJD ที่เราสั่งไปนะคะ เวลาส่งมาเขาก็จะแยกมาว่าเป็นตัว เป็นผมสองตัวก็สองผมนะคะ แล้วก็เสื้อผ้าชุดนี้อลังการมากเป็นสีแดงหนักๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้สวยๆเบาๆนะคะ สีขาวฟรุ้งฟริ้งฟรุ้งฟริ้งรองเท้า นี่คือรองเท้าบูทดูสิคู่ใหญ่ไหมล่ะอันนี้คือรองเท้าของน้องอีกคนหนึ่งนะคะ ถึงจะไม่บูทนะเป็นรองเท้าส้นเตี้ยนะคะ แต่คู่เท่านี้ใหญ่เท่าอุ้งมือแม่เลยนะคะ มีการ์ดนะคะ แล้วก็มีรายละเอียดสำหรับเจ้าของตุ๊กตานะแล้วก็มีใบ certificate นะคะ ส่งมาให้เราของแม่สองตัวก็จะเป็นสองใบนะ รายละเอียดต่างๆนานานะคะ มีให้ใส่ชื่อน้องตุ๊กตาด้วย ก็เดี๋ยวแม่ตั้งชื่อแล้วแม่ค่อยใส่ลงไปนะ วิธีใส่วิกผม ทีนี้เรามาดูหน้าตาตุ๊กตาของเรากันดีกว่าค่ะ ทุกคนจะได้เห็นก่อนเฌอแตมอีกนะคะเนี่ยเพราะเฌอแตมไปโรงเรียนนะคะ แม่ก็จะแกะแล้วก็ประกอบเตรียมเอาไว้เดี๋ยวเฌอแตมกลับมาจะได้เห็น ครั้งนี้นะคะ แม่มีการเลือกหน้าตาไปด้วยนะว่าอยากได้หน้าตาประมาณไหน คือ BJD อ่ะแม่เคยมีแล้วสาม สามตัวนะคะสามน้องนะ ซึ่งสามน้องนั้นน่าจะหน้าตาสไตล์เดียวกันคือหวานๆแต่ครั้งนี้นะน้องคนหนึ่งที่แม่เลือกมาจะแบบเฉียวเฉียวออกหมวยหมวยนิดๆนะคะ แล้วก็หางตาตกๆแล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นสวยแซ่บคือ BJD อะค่ะเขาจะมีขนาดต่างๆเว้ยอะไรตกมาซองกันชื้นนะคะ BJD เขาจะมีขนาดต่างๆนะคะหนึ่งส่วนหก หนึ่งส่วนสี่อะไรแบบนี้นะ ยิ่งตัวเลขน้อยตัวก็จะยิ่งใหญ่นะคะ ถ้าหนึ่งส่วนแปดก็จะตัวเล็กหนึ่งส่วนหกก็โตขึ้นมานิดนึงนะคะ คราวนี้แม่เลือกมาเป็นขนาดหนึ่งส่วนสี่นะคะ ก็เลยจะใหญ่ขึ้น มาแล้วตัวเท่านี้อะแล้วก็ BJD เนี่ยจะรูปร่างสัดส่วนนะคะ เหมือนกับคนน่ะหนึ่งส่วนสี่ก็คือขนาดเอาจากคนเราเนี่ยแบ่งเป็นสี่ส่วนนะคะ ก็คือหนึ่งส่วนของคนปกตินั่นเอง ถ้าหนึ่งส่วนหกเราก็ต้องเอาคนปกติมาแบ่งเป็นหกส่วน แล้วก็หนึ่งในนั้นก็เท่ากับตัวตุ๊กตาหนึ่งส่วนหกนะคะเขาบุมาดีมากเลยนะ ตามข้อต่อต่างๆนะคะ พันด้วยโฟมอ่อนมาหมดเลย แล้วก็หน้าเนี่ยจะใส่พลาสติกครอบมา เป็นการป้องกันไม่ให้หน้าขูดขีดอะไร เพราะว่าเขาต้องมีการแต่งหน้าทำหน้ามาให้เรานะ เปิดออกมาเขามีอันนี้มาให้ด้วยนะคะ ฟองน้ำตัวนี้เป็นฟองน้ำมหัศจรรย์อะที่ไว้เช็ดทำความสะอาดนะคะ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นตีนตุ๊กแกแบบแควกๆอะเอาไว้ติดที่หัวตุ๊กตานะคะ ก่อนที่เราจะใส่วิกเพื่อที่วิกจะได้แน่นยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้แม่แกะโฟมอ่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ห่อตามข้อต่างๆนะ ดูรูปร่างเป็นสาวเชียวคือพี่คนนี้เขาจะเป็นสาวนะ จัดท่าทางต่างๆได้นะคะ ด้วยความที่มีข้อเยอะแยะมากมายมีข้อสะโพกเนี่ยทำให้นั่งได้ บิดได้ เปิดหน้าแล้ว โอ้ยสวยจังเลย สีตาคือสวยมาก เหมือนไปทำหน้ามานะคะ ยังมีแบบว่าเฝือกพันรอบๆหน้านะคะ เพิ่งจะไปโมหน้ามาใช่ไหมจ๊ะ ทุกคนคนนี้คือหน้าสวยมากๆค่ะดูหน้านะคะ สีตาฟ้าอ่อนนะคะ สวยๆแล้วก็เพเยอะปากนิดๆเห็นฟันกระต่ายอะตรงกลางริมฝีปากจะสีออกเข้มๆแบบแดงเข้มๆนะคะ ปัดแก้มสีชมพูอ่อนๆแล้วก็ขนตาสวยมากๆเลย น้องคนนี้จะใส่ชุดสีขาวนะคะ แล้วก็วิกผมสีชมพูอ่อนนะ แต่งตัวกันเลยสำหรับใครที่สนใจตุ๊กตานะคะ เดี๋ยวแม่จะให้เว็บที่แม่สั่งซื้อไว้ใต้นี้นะคะแล้วก็มีข่าวดีด้วยเขากำลังจะมีโปรโมชั่นในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด นะคะ วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด แบบเป็นเลขสวยอ่ะหนึ่ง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 อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีโปรโมชั่นลดราคานะคะ เดี๋ยวแม่ให้โค้ดเอาไว้ คือถ้าใครไปใส่โค้ด Super Tam S U P E R T A M นะคะ ก็จะสามารถได้รับส่วนลดในการซื้อด้วย ส่วนลดนะคะสามารถซื้อได้ในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สิบสอง เดือน สิบเอ็ด นะคะ ก็คือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ไว้ ก็เข้าไปดูก่อนว่าเขามีตุ๊กตาสวยๆยังไงนะ น่าตื่นตาตื่นใจดีนะ แม่ก็ชอบเข้าไปส่องตุ๊กตานะคะ อ๋อ ชุดเขาเป็นกางเกง แม่นึกว่าเป็นกระโปรง คือดูจากรูปตอนที่สั่งไปอ่ะเข้าใจว่าเหมือนเป็นชุดกี่เผาแบบคนจีนอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือข้างบนคล้ายๆกี่เผาแต่ข้างล่างเป็นกางเกงขาสั้นอุ้ยเก๋อะ BJD ตัวเดิมที่แม่มีอยู่นะคะ ที่เป็นขนาดใกล้ๆประมาณน้องบลายนะ ก็จะแต่งตัวกับชุดตุ๊กตาบลายที่แม่มีได้นะคะ แต่ว่าพอมาเป็นน้องสองคนนี้ที่ตัวโตเนี่ยไม่มีชุดแล้ว แม่ก็ต้องเข้าไปสั่งเข้าไปดูชุดในเว็บที่แม่จะให้ไว้ที่ด้านล่างวิดีโอนี้ละค่ะ เขาก็จะมีทั้งชุดรองเท้า วิกผมอะไรแบบนี้นะอ c เซสซอรี่เครื่องประดับต่างๆนานา นี่นะคะรองเท้าสวยมากรายละเอียดดีมากๆ อุ้ยแม่รู้แล้วล่ะ เดี๋ยวแม่ให้ทุกคนช่วยกันตั้งชื่อตุ๊กตาให้แม่ดีกว่านะคะ ตอนนี้เรียกเป็นน้องเบอร์หนึ่งกับน้องเบอร์สองก่อน น้องเบอร์หนึ่งตอนนี้แต่งตัวเสร็จแล้วนะ มาใส่วิกผมกันดีกว่า วิกสวยมากๆ สีคือชมพูอ่อนและเป็นเกลียวลอนมาอย่างเป๊ะนะคะ ทุกคนคะเสร็จแล้วค่ะ สวยมากกรี๊ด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 สวยมากสวยเป๊ะเหมือนกับรูปที่เห็นนะคะ ที่แม่สั่งไปเลยนะ น้องคนนี้ชื่ออะไรดีคะทุกคน มีความหวานแต่ก็ดูดุดุเล็กน้อยนะ ผิวขาวจั๊วะเลยนะคะ คนนี้มาเปิดน้องคนที่สองกันค่ะ คนนี้จะมีความหมวยนิดๆของน้องคนนี้นะคะ ในกล่องมีเท้ามาให้ด้วย นี่มีเท้าเพิ่มมาให้หนึ่งคู่นะคะ เท้านี่เท้าเท้าแกะออกมาแล้วนะคะ คนนี้สไตล์สาวหมวย คือตอนเลือกในรูปรู้สึกว่าอยากได้แบบนี้นะ ต้องแบบนี้เป๊ะๆเลยก็ได้มาแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวแม่แต่งตัวเสร็จแล้วแม่จะให้ดูหน้าใกล้ๆนะคะ ชุดของคนนี้อลังการมากเลยคือทั้งแพ็คนี้เลยหนักๆแบบนี้มีถุงน่องนะคะแล้วก็วิอะไรอ่ะเยอะอ่ะอันนี้คือชุดข้างในนะคะสีชมพูมุกโห เสื้อคลุมใหญ่มาก นึกว่าเสื้อเฌอแตมนี่คือเสื้อคลุม ทุกคนนี่คือเสื้อคลุมตุ๊กตาใหญ่มากคนนี้เป็นลูกรักคนโปรดของแม่เลยใน BJD ทั้งหมดตอนนี้นะใส่ชุดข้างในเสร็จแล้วนะคะแค่ชุดข้างในก็สวยมากแล้วนะเนี่ยดูสิน้องคนนี้อลังการจริงๆค่ะใส่รองเท้าบูทเรียบร้อยนะคะพร้อมถุงน่องสูงมากเลยเกิดเลยกล้องขึ้นไปอีกต่อไปเป็นเสื้อคลุมสุดอลังการแล้วค่ะคือด้วยความใหญ่ของเสื้อนะมีน้ำหนักเลยอะผ้านี่คือหนักเลยนะคะ มาค่ะได้เวลาใส่วิกให้น้องแล้วนะน้องเบอร์สองของเราผ้านี่เยอะมากแม่วางปุ๊บนี่จะหงายหลังเพราะว่าความหนักของเสื้อคลุม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแม่จะให้ดูความสวยงามของน้องคนนี้จะเป็นความสวยคลาสสิกแบบจีนๆนะคะคือตาเล็กๆหน่อยแล้วก็หางตาตกลงมานะปากนิดจมูกหน่อยแล้วค่ะน่ารักสีตานะคะก็จะเป็นสีออกฟ้าๆแต่ดูจะฟ้าเข้มกว่าน้องเบอร์หนึ่งนะคะคนนี้จะมีความแตกต่างจากทุกสาวที่แม่มีเลยเพราะว่าออกหมวยๆนะคะคนอื่นจะเป็นออกฝรั่งหมดเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ BJD ตัวใหม่ของแม่ทั้งสองตัวสวยน่ารักกันคนละแบบนะแล้วตัวใหญ่มากเลยครั้งนี้นะคะคนนี้กำลังยืนแบบสง่าสง่าอยู่ส่วนคนนี้ก็จะแบบแนวเซ็กซี่ขี้เล่นนะคะอย่าลืมนะคะช่วยแม่ตั้งชื่อให้สาวๆกันหน่อยคอมเมนต์กันมาว่าสองสาวนี้น่าจะชื่ออะไรดีแล้วก็ใครที่ชอบตุ๊กตานะคะเดี๋ยวแม่ให้ลิงก์ไว้ใต้วิดีโอนี้นะคะคลิกไปดูตุ๊กตาสวยๆกันได้แล้วก็มีโปรโมชั่นด้วยในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะคะเข้าไปช้อปปิ้งกันได้ลดราคาด้วยนะแล้วก็ใส่โค้ด SUPERTAM นะคะในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนและ สิบสอง พฤศจิกายนนะคะได้รับส่วนลดไปเลยเคยมีคนถามว่าแม่เลือกตุ๊กตายังไงนะคะว่าจะซื้อตัวไหนหรือชอบตัวไหนนะคือแม่จะดูรูปไปเรื่อยๆนะคะแล้วพอดูตัวไหนเรารู้สึกว่าโอ้โหมันแบบเหมือนใจละลายอ่ะเหมือนแบบว่าใจอ่อนยวบเลยพอเห็นนะแม่ก็จะเลือกตัวนั้นนะคะซึ่งน้องสองคนนี้ก็เป็นแบบนั้นนะตอนแรกดูไปก็ยังเลือกไม่ถูกเลยเออก็น่ารักน่ารักน่ารักอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอเจอคนนี้ก่อนพอเจอพออุ๊ยแบบจี๊ดขึ้นมาที่ใจแบบคนนี้ใช่เลยดูดูไปอีกเจอคนนี้อือจี๊ดหนักขึ้นไปอีกนะคะทั้งสองคนนี้ก็เลยเป็นสเปคที่แบบว่าแม่ต้องการและชอบมากๆนะก็กดลิงก์เข้าไปดูตุ๊กตาสวยๆกันได้นะคะที่ลิงก์ใต้วิดีโอนี้นะไปดูว่าเราชอบแบบไหนแบบไหนที่โดนใจเราอะไรแบบนี้นะคะไปและเดี๋ยวแม่ให้รายละเอียดทั้งหมดไว้ใต้วิดีโออีกทีนะคะแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะวันนี้แม่ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ